กับรายการคู่คิดมิตรแรงงานนะครับ ทางวิทยุอสมทครับ แน่นอนที่สุดตอนนี้เรื่องของม สามสิบเก้า นั้นเป็นอีกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่มีการพูดถึงกัน ผู้ประกันตนม สามสิบเก้า นะครับ คือ รูปแบบของการประกันสังคมรูปแบบหนึ่งหนึ่งในมาตรามาตราหนึ่ง สำหรับคนที่เคยมีนายจ้าง ประกันสังคมนั้นแน่นอนนะครับ ต้องมี ทั้งม สามสิบสาม คือคนมีนายจ้างอยู่แล้วตอนนี้ คนม สามสิบสาม ก็คือคนที่มีรูปแบบของการประกันที่ทำงานอยู่กับบริษัทห้างร้านอะไรเงี้ยนะฮะครับผมมีลูกจ้างแต่หนึ่งคนขึ้นไป คนม สามสิบเก้า นั้นคนเคยมีนายจ้างแล้วก็ม สี่สิบ นั้นเป็น มาตรอ่าเป็นมใหม่นะครับเป็นมาตรการใหม่เป็นนโยบายใหม่ของประกันสังคมไว้วันหลังจะเล่าให้ฟังกันละกันแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีการเห็นชอบถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอื้อผู้ประกันตนที่อยู่ในรูปแบบของม สามสิบเก้า นะฮะซึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับเรามาติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันดีกว่านะครับในช่วงของรายการเราตรงนี้ มีการเห็นชอบนะครับถึงร่างกฎหมายแรงงานที่จะมีการเอื้อของการประกันสังคมมาตราสามสิบเก้ากว่า สองแสน คนที่ใช้สิทธิประกันสังคมอย่างต่อเนื่องครับในเรื่องนี้คุณรัชดาธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงผลการดำเนินงานที่เกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของการประชุมนะครับของครม.ที่มีความคืบหน้าไปอย่างมากนะครับเกี่ยวกับการเห็นชอบร่างกฎกระทรวงแรงงานเรื่องของการขยายเวลาในการแสดงความจำนงของผู้ประกันตนและก็การส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าตามที่กระทรวงแรงงานเนี่ยนำเสนอไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่แล้ว ก็มีการกำหนดให้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่สิ้นสุดการเป็นลูกจ้างลงตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนหกสองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสามถ้าประสงค์จะอยู่ในระบบต่อคือหมายถึงว่า คนที่อยู่ม สามสิบสามในคราวที่แล้วเนี่ย บริษัทปิดตัวแล้ว แล้วก็ยังเลื่อนลอยอยู่ยังไม่รู้จะทำไงดีตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมหกสามคุณยังไม่มีม สามสิบสามไม่ได้ไปเชื่อมต่อเลยเนี่ยตอนนี้เขารับเข้านะครับหมายความว่าประสงค์จะอยู่ในระบบประกันสังคมต่อก็ให้แสดงความจำนงครับเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าภายในสามสิบมิถุนายนนี้เขาขยายลงมานะ ขยายเวลาในการนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับแล้วก็เงินสมทบที่ต้องนำไปส่งประจำงวดเดือนมีนาคมหกสามถึงงวดเดือนพฤษภาคมหกสี่ให้นำส่งภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนหกสี่นี้ ก็ส่งช้าๆก็ได้นะครับไม่ต้องรีบเร่งซึ่งครม.เนี่ยมีมติในการที่พูดถึงเกี่ยวกับฉบับร่างฉบับนี้นะครับสามารถรักษาสถานภาพของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าแล้วก็พรบประกันสังคมได้ประมาณสัก สองแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อย คนทั่วประเทศแล้วก็ให้มีหลักประกันสุขภาพผ่านสิทธิประโยชน์แล้วก็ประกันสังคมอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ